สวัสดีครับ ประชาชนทุกคนเลย วันนี้มาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายในยามเช้า ซึ่งจริงๆแล้วผมออกไปตั้งแต่ยังไม่6 โมงเช้านะครับ มันมืดๆอยู่ ก็เลยไม่ได้สามารถถ่ายทำอะไรต่างๆมาให้ดู ซึ่งพอตอนนี้ก็โอเค มันเริ่มสว่างขึ้นมาแล้ว เข้าใจว่าน่าจะสักประมาณ7 โมง 7 โมงได้แล้วมั้งไม่แน่ใจ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆ แต่ตอนนี้ก็คืออยู่ที่หน้าสโมสรสวนสุขภาพหมู่บ้าน อ๋อ ใช่เลย ตอนนี้เวลา real time เห็นไหมเอ่ย ไหนวะ อ๋อ นู่น เห็นไหมครับ 7 นาฬิกา 7 นาฬิกา9 7 นาฬิกา9 นาที นี่ครับ มาดูกันชัดๆ 7 นาฬิกา10 นาที ก็แสดงว่าออกมาตั้งแต่ตี 5ผมออกมาตั้งแต่ตี 5 ตี 5:45ออกมา ตี 5:45ถึงตอนนี้7 โมง 10 นาที ก็แสดงว่าประมาณชั่วโมง 20 นาทีได้ละ ก็พอประมาณนี้ พอเหมาะพอควร นู่น เพื่อนคู่ใจก็จอดรออยู่ตรงนู้น ส่วนผมก็เดินวนๆไปหลูบๆไปเรื่อยๆด้านทิศตะวันออกอยู่ฝั่งนู้นครับ จะย้อนแสงให้ดูจะๆไปเลย นี่แน่แสบตาไหม แสบตาดิ ไม่แสบก็บ้าดิ นี่เลยนะครับ ทีนี้ก็จะพามาดูนี่ ทางขึ้นสโมสรหรือว่าศูนย์ประชุมหน้าหมู่บ้าน ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นศาลพระพรหมประจำหมู่บ้านนะครับ ซึ่งทางสวนสุขภาพที่ทางผมเดินอยู่เนี่ย มันก็จะประมาณนี้ เป็นทางรอบๆรอบๆหนึ่งก็น่าจะได้สักประมาณ 150 เมตร ประมาณนี้ แล้วแต่ใครจะเดินมากเดินน้อยนะครับ แต่ผมก็จะเดินอยู่ประมาณนี้ แต่อย่างผมจะอาศัยว่าผมปั่นซะมากกว่า จะปั่นสักประมาณ10กว่าโล หลังจากนั้นก็จะมาเดิน รอบๆนิดๆหน่อยๆสัก 4-5 รอบ พอยืดเส้น หลังจากนั้นก็จะเป็น นั่นอะฟิตเนสกลางแจ้งที่ประจำของผม ก็จะประมาณนั้น มันก็เป็นอะไรที่แบบ นี่แหละ บันเทิงดีจังเลยเชียว สุขภาพร่างกายของใครของมัน ไม่รักไม่ช่วยไม่ดูแลตัวเองก็ช่วยไม่ได้ เอาละครับ หลังจากผ่านไป ใช้เวลาในการ ปั่นอยู่สักประมาณ รอบละ6เท่าไหร่วะ6 3 7 กิโลประมาณรอบละ7 กิโล2 รอบ7 2 14 14 กิโล โดยประมาณ แต่จริงๆแล้วมากกว่านั้นนะแต่ผมให้มันดู สั้นๆจะได้ไม่ต้องมองว่า ปั่นโอเวอร์ไปหรือเปล่า เฉลี่ย 10 กิโลก็ประมาณ 12 13 14 15 กิโลแล้วแต่ ก็ปั่นไปได้เรื่อยๆ มันก็พอได้ หลังจากปั่นเสร็จก็จะมาประมาณนี้ครับ เริ่มจาก โชว์คราวกำลังแขนก่อน สักประมาณเซตละ50ใช้คำว่าเซตละ50เซตเดียวครับ พอเซตตรงนี้สัก50ก็ ยืดเส้นยืดสายหลังจากนั้นก็ รีแลกซ์ด้วยการ ลู่วน คล้ายๆกับเดินบนอากาศจุกตักจุกตักจุกตักประมาณนั้น แต่ว่าเดี๋ยวต้องมาดูว่าเดินบนอากาศเป็นยังไง แต่ในช่วงของ50แรกเนี่ย ปางตายเหมือนกัน ลองดูไปเรื่อยๆเพราะว่า ยอมรับว่า โคตรเหนื่อยโคตระ เดี๋ยวหลังจากเสร็จตรงนี้แล้วผมจะ เดินบนอากาศ ให้ดู ว่า ฟิตเนส outdoor ของผมเนี่ยเป็นยังไง มันก็สามารถดูแลสุขภาพตัวเองได้ด้วยบรรยากาศแบบ outdoor ยามเช้ายามเย็น จะไม่จำเป็นต้องอยู่ในฟิตเนสห้องแอร์นะครับ เอาละหลังจากนั้นผมก็จะเริ่มละ เดี๋ยวผมจะลองแบบ เดินเหินบนอากาศให้ดู มันเป็นอะไรที่แบบ ชิลๆเหมือนกันนะแรกๆก็คงไม่ได้หรอกหลังจากผ่านมาครึ่งเดือนก็ ก็ดูพอได้เว้ย ก็คือเดินบนลู่รอบๆ150กว่าเมตรมันก็ได้เหมือนกัน แต่มันก็ใช้ทิ้งน้ำหนักตัวลงไปค่อนข้างจะเยอะ สำหรับ ตัวผมเองที่อย่างที่บอกว่าสุขภาพขาไม่ค่อยดี ขาเข่าแข้ง มีปัญหาไปหมด ก็เลยแบบ เนี่ย มันเดินอย่างนี้มันก็แบบไม่ต้องใช้แรงมากมาย มันก็ทำให้เราเดินวอล์ก ออกไปได้เรื่อยๆกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกัก ผมก็ไม่แน่ใจว่าคือผมเฉลี่ยผมฟังอยู่ประมาณ1เพลงอ่ะก็ฟังไปก็เฉลี่ยมันเพลงหนึ่งก็จะประมาณ3นาทีถึง4นาทีต่อ1เพลง ผมก็จะฟังอยู่ประมาณ 3-4 เพลงอ่ะไปเรื่อยๆผมก็ไม่ได้สนใจผมก็ดุกดักดุกดักฟังเพลงไปเรื่อยๆ เพลงจบตรงไหนก็คือตรงนั้นอะไรประมาณนี้มากกว่า ก็ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้สนใจว่าจะต้องจบลงอะไรยังไงตรงไหน ปั่นมามันก็ยืดพอสมควรคือตรงนี้ก็เป็นการแบบยืดเส้นธรรมดาก็อย่างที่บอกว่าเฉลี่ยเวลาในการปั่นมาจริงๆเนี่ยมันก็ประมาณ45นาที45นาทีสำหรับประมาณ14-15 กิโลสำหรับผม ใช้เวลาเยอะอยู่นะก็คือผมปั่นเรื่อยๆไงที่บอกว่าขาไม่ดีผมก็ ไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอให้มันได้เหงื่อ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะมายืนอยู่เนี่ย กับเครื่องออกกำลังกายหน้าหมู่บ้าน 2-3 อย่างผมก็ตุ๊กตักตุ๊กตักของผม ก็ตรงนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ 15-20 นาที บนเครื่องก็อย่างที่บอกว่าประมาณ 3-4-5 เพลงแล้วก็เดินยืดเส้นรอบๆรอบละ150 เมตรเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันแล้วแต่จะเดินไปเรื่อยๆไม่ค่อยซีเรียส จะ 3-4-5 รอบก็ไปเรื่อยๆไม่สนใจ ก็เอาที่มองว่าพอเหมาะพอควรพอเหนื่อย แต่มันเฉลี่ยผมไม่ได้ดูที่เวลาเลยนะพอมาหยุดปุ๊บมันก็จะประมาณ61 ชั่วโมงแล้วก็อีก20 นาที25 นาทีก็คือประมาณ85 นาที ต่อ1รอบในการออกกำลังกาย1เหงื่อ มันอัตโนมัติเหมือนกับรู้ว่าเฮ้ยมันจะได้เวลาพอดีแล้วก็ สำหรับรอบเย็นเนี่ยก็เพิ่งจะเริ่มไปเมื่อวานแล้ววันนี้จะเป็นวันที่2สำหรับรอบเย็นรอบเย็นนี้ก็จะเริ่มแรกก็ อย่างเช่นเมื่อวานก็เริ่มที่60 นาทีหรือ1ชั่วโมงสำหรับรอบเย็นเมื่อวาน แล้วว่ามาเช้านี้ก็80-85 นาที เพราะฉะนั้นเย็นนี้ก็จะต้อง ลองล็อกสเปคไว้ที่1ชั่วโมงอัพ คือต้องไม่ต่ำกว่า1ชั่วโมงคือมันคงจะเป็นไปตามอัตโนมัติคือสมมุติว่าผมออกตอน 17 นาฬิกาหรือ 5 โมงเย็นเนี่ย มันก็จะ แดดอะไรมันก็จะหายไปพอดีแล้วก็พอเรามาเริ่มลง อะไรนะ พอเริ่มออกไปปั่น รอบเย็นก็ไม่หนักหนาก็ประมาณสัก7ไม่ถึง10กิโลเพราะปั่นรอบเดียวเพราะรถมันเยอะมากรอบเย็นก็พอรอบเย็นก็ประมาณนั้น แล้วก็มาเหมือนเดิมมาขึ้นเครื่องดุกดักดุกดักดุกดักไปเรื่อยๆประมาณนี้ มันก็ได้เหงื่อ คือซึ่งตอนนี้ก็ลองลงมาแล้ว อย่างชั่งล่าสุด เมื่อสักครู่นี่เอง มันคงที่อยู่ที่ 79.5 ก็คือ ลงมานิดหน่อยก็เหลือ 79.5 กิโล ก็ยังถือว่าหนักอยู่ซึ่งผมจะลองปลดมันให้มันต่ำกว่าที่ 75 กิโล ซึ่งจะส่วนสูงกับน้ำหนักตัวนี้มันควรจะอยู่ตรงนั้นซึ่งมันดีขึ้นมาไปถึง 80 แล้วเพิ่งจะลงมาเหลือ 79.5 เนี่ย ต้องใช้เวลาดีดกับมันอีกพอสมควรเพราะฉะนั้นก็ ถ้าไม่บิ้ว ก็คงไม่ได้ไม่ไหว งั้นก็ตามดูไปเรื่อยๆว่าผมจะทำได้แค่ไหน ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะ สู้เว้ยสู้เว้ยสู้สู้ หายใจทางปาก คอแห้ง ปากนี้ลอกเลยปากแห้ง ขาดน้ำเหงื่อออกเยอะ มันอยู่ที่ใจมากกว่า เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ผมก็จะไปเดินแล้วก็ คงจะต้องขอชิ่งกลับบ้าน พอเหงื่อหมดก็อาบน้ำอาบท่า แล้วก็เหมือนเดิมบันเทิงกิจกรรมส่วนตัว ด้วยโลกดนตรี ห้อง on air หรือว่าสตูดิโอ Taaya Rerun อเนกประสงค์ทุกอย่างในห้องเดียว เจอกัน ก็จะประมาณนี้ครับ วันๆหนึ่งเบาๆไม่ได้หนักหนา แหมวันนี้เหมือนจะทรงเต็มยศเลยนะ ใส่ซะแบบ ดูไม่รู้แบบพยายามจะเก็บเหงื่อให้เต็มที่อ่ะเก็บได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น เก็บเหงื่อเข้าร่างกายได้มากที่สุด ก็ สำหรับวันนี้ก็ มันชิวๆง่ายๆสำหรับผมวันนี้ก็ผ่านไปแล้ว1 ชั่วโมง 20 นาทีหรือว่า80 นาที สำหรับรอบเช้าเดี๋ยวมีรอบเย็น จะอัปเดตข้อมูลให้ดูในรอบเย็นอีกครั้งหนึ่งว่า จะสักกี่กิโล นะครับ สำหรับเช้านี้ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับยังไงฝากช่องด้วยนะครับ Taaya Rerun ดูแลสุขภาพตัวเอง เพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อใคร สวัสดีครับ